ผู้ดำเนินรายการช่วงนี้ครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะค่ะ ก็เข้าสู่ session สุดท้ายนะคะ ก็เรารับฟังเนื้อหากันมาพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยว session สุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของคนไข้จริงนะคะ ซึ่งคนไข้ของเรานั่งอยู่ในที่ประชุมนี้ด้วยนะคะ ทุกคนคงยังไม่ทราบนะคะ ว่ามีคนไข้วิทยากรของเรานั่งอยู่ด้วย ขอเชิญคนไข้คุณสงบผูกจีนนะคะ นี่เป็นคนไข้ที่กรุณามาให้เกี่ยวกับประสบการณ์การรักษาจริงๆในวันนี้ ขอเชิญคุณลุงนะคะ ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีพี่พยาบาลอาวุโสของหน่วยเรานะคะ เดี๋ยวคุณลุงนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะอ่า อ๋อได้ค่ะ คุณลุงไม่ค่อยได้ยินขออนุญาตนั่งอ่าได้ค่ะ อ่าก็ นอกจากนี้เรายังมี พิธีกรร่วมนะคะ คือ คุณปัทมาอังสภาซึ่งเป็นพยาบาลของหน่วยมะเร็งวิทยาของเรานะคะ ที่ คุณปัทมามีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้ของเรามานานมาก แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีที่จะมาถ่ายทอดในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ขอแนะนำพื้นฐานของคุณลุงนิดนึงนะคะ วันนี้คุณลุงกรุณาให้มาให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเรา ก็คือคนไข้คุณลุงเป็นผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ระยะที่สี่ หรือเป็นระยะลุกลามนะคะ ซึ่งได้รับการวินิจฉัยเมื่อประมาณห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นมีโรคลุกลามไปที่ปอดด้วยนะคะ เป็นจากลำไส้แล้วก็ไปที่ปอด แล้วก็คุณลุงได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดลำไส้แล้วก็ผ่าตัดปอด หลังจากนั้นได้รับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัด เราก็ครบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งถ้านับตั้งแต่วินิจฉัยจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือ ห้า ปีแล้ว คุณลุงอยู่มาได้โดยที่ตอนนี้ยังไม่มีการกำเริบของโรคมะเร็งนะคะ ทีนี้ก็ ถ้าตอนนี้ก็จะถือได้ว่าโรคเกือบจะถึงหายขาดแล้ว เพราะว่าจริงๆก็ ผ่านล่วงเลยมานานพอสมควร แล้วก็คุณลุงก็มีชีวิตอย่างปกติดี วันนี้ก็กรุณาให้เกียรติมาให้ประสบการณ์กับเราในวันนี้นะคะ ก็ขอเริ่มคำถามแรกค่ะ
ครับ
ค่ะก็ ในนามของหน่วยมะเร็งวิทยานะคะเป็นตัวแทนของหน่วยมะเร็งวิทยาก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาร่วมให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านได้ทราบนะคะก่อนอื่นต้องถามคุณลุงก่อนนะคะขออนุญาตเรียกคุณลุงนะคะ
ครับ ครับ
ว่า คุณลุงมา มีอาการอย่างไรบ้างคะถึงมาพบคุณหมอนะคะแล้วก็คุณลุงมีการตรวจสุขภาพประจำปีบ้างหรือเปล่าหรือมีการระมัดระวังภาวะสุขภาพของตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอต้องขออภัยก่อนนะครับเมื่อกี้ท่านก็ได้รับฟังจากคุณหมอหลายๆท่านตอบไป หลายประเด็นซึ่งเป็น แนวปฏิบัติของคนทั่วไปไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเฉพาะส่วนตัวของผมนะครับซึ่งผมดำเนินการมาตลอดที่รักษาเสร็จแล้ว เป็นอย่างไรนั้นก็เป็น ส่วนตัวอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าที่เรียนถามเมื่อกี้อะไรบ้างนะฮะลืม
ถามว่าอาการนำอะค่ะคุณลุงค่ะ
<laughs> อ่ะครับ
อาการนำยังไงนะคะคุณลุงมีอาการอย่างไรนะคะถึงมาพบแพทย์นะคะแล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้
ครับขอบคุณครับ อาการนำก็คือผม พบด้วยตัวเองว่าที่ท้องน้อยใต้ท้องน้อยบริเวณตรงสะดือนี่ มันเป็นลำแข็งเลยเส้นลำแข็งยาวนะฮะ เต็มหน้าท้องเลย แล้วก็ถ่ายออกมาก็ ขออภัยนะฮะ ออกมาเป็น เป็นอะไรนะฮะ สั้นๆสั้นๆเป็นปล้องสั้นๆๆเล็กๆนี้ออกมา ไม่มีเป็นปล้องยาวแบบปกตินะครับก็เลยสงสัยว่าอะไรที่ก็ปรึกษากับลูกชายก็พามาบอก พ่อต้องไปพบหมอแล้ว บังเอิญช่วงนั้นก็พอดีภรรยาก็มาพบหมออยู่แล้วเป็น มะเร็ง ปอดนะฮะก็เลย มาด้วยกันมาตรวจก็พบ ครับผม
คุณลุงมีอาการนานไหมคะกว่าจะมาตรวจ
ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าห้าเดือนนะฮะประมาณห้าเดือนเป็นต้นมา
ค่ะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคุณลุงอาการคุณลุงปรากฏอยู่นานพอสมควรนะคะห้าเดือนนะคะคุณลุงถึงมารับการตรวจนะคะแล้วจากการตรวจนะคะก็พบว่าตอนนั้นน่ะได้รับการแจ้งข่าวจากคุณหมอเนาะ
ครับ
ว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะแล้ว
ครับ
คำถามก็คือ
ก็มีการกระจายไปด้วย
ใช่ซึ่งตอนนั้นอยากถามคุณลุงว่าว่าวันนั้นที่หมอบอกว่าคุณลุงเป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ไม่ใช่มะเร็งแค่ธรรมดานะคะเป็นระยะลุกลามหรือระยะแพร่กระจายไปที่ปอดด้วยเนี่ยตอน
ถูกไหมคะ
ครับ
นั้นคุณลุงรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ
ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าหวาดกลัวแล้วครับเพราะอยู่ๆถ้าเป็นถึงสองจุดเชียวเหรอ คิดว่า น่ากลัวมากครับก็คงต้องยกชีวิตให้กับคุณหมอแล้วว่าจะว่ายังไงกันต่อไปครับ
มีคนไข้หลายคนเมื่อทราบแล้วว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะแพร่กระจายก็จะถอดใจตั้งแต่วันนั้นอยากถามว่าในความรู้สึกของคนไข้เองอะค่ะคุณลุงมี มีความคิดยังไงที่คือต้องบอกก่อนว่าคุณลุงเป็นคนไข้ที่เวลานัดหรืออะไรการติดตามทุกอย่างมาตลอดเลยไม่ว่าจะดีจะร้ายคุณลุงมามามาพบแพทย์ตลอดอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเอ้ยตอนนี้เราต้องเอ่อยึดกับการแพทย์ปัจจุบันแล้วก็แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างดีแม้ว่าตอนนั้นข่าวที่ได้ฟังก็ไม่ค่อยจะดีนักค่ะ
ก็คือผมได้เห็นว่าโรคมะเร็งนี่ ใครก็ตามไม่เคยรอดสักรายหนึ่ง ทีนี้เราขืนอยู่ต่อเฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรหรือว่าเราติดต่อทางใดก็ตามเราคงไม่ไม่ประสบผลอะไรทั้งสิ้น ก็เท่ากับอ้าวยกชีวิตให้กับคุณหมอก็แล้วกัน ยกการรักษาให้กับคุณหมอก็แล้วกันจึงได้ประพฤติปฏิบัติตามที่ คิดว่าเราจะ ต้องทำตามที่คุณหมอสั่งครับ
ค่ะ ค่ะก็การรักษาที่คุณลุงได้รับนะคะก็หลังจากวินิจฉัยโรคแล้วว่าเป็นมะเร็งก็รับการรักษาโดยการทำผ่าตัดนะคะ
ครับ ครับ
ผ่าตัดของคุณลุงเนี่ยนะคะทำที่อวัยวะแรกคือตัวที่เป็นตั้งต้นคือมะเร็งลำไส้ใหญ่
ครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นถึงจะทำผ่าตัดต่ออวัยวะที่มีการแพร่กระจายคือที่ปอด
ครับ
นะคะหลังผ่าตัดคุณลุงมีอาการอย่างไรบ้างและต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะเพื่อให้ร่างกายฟื้นสภาพกลับมาสู่ภาวะปกติ
คือหลังผ่าตัดนั้นนับว่าเป็น โชค ที่ว่าโชค โชคดีในความโชคร้ายนั้นนะครับคือหลังจากผมได้ทำผ่าตัดอะไรไปแล้วนี่ คนที่เคยรับทราบจากคนที่เขาเคยผ่าตัดเขาทำอะไรมา ผมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นปรากฏเลยครับเป็นความโชคดีของผมตรงนั้น ไม่เพลียไม่เหนื่อยไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นใช้ชีวิตได้ตามปกติครับผม
คุณลุงมีทริคไหมคะอย่างเช่นการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดคงต้องได้รับคำแนะนำจากคุณหมอคุณพยาบาลว่าอาหารการปฏิบัติตัวอื่นๆจะได้เป็นแนวทางว่าที่ไม่มีอะไรเลยนะคะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะการกินการนอนหลับการพักผ่อนอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เรื่องสำหรับเรื่องอาการกิน ก็ พูดง่ายๆว่า คุณหมอให้รับทานอะไรผมก็ทานตามนั้นแม้แต่อาหารบำรุงต่างๆพวกเครื่องดื่มเอนชัวหรือว่าเป็นไอ ออรัล แม็กอินแพคนะฮะหรือว่าจะเป็นอื่นใด และโดยเฉพาะไข่ขาว ไข่ขาวซึ่งบอกถ้าทานเข้าไปแล้วจะดีใช่ไหมครับผมก็เอาไปทาน โดยเฉพาะลูกชายก็ส่งเสริมทำมาให้กิน เคาะมาให้กินทุกวัน ระยะหนึ่ง แล้วก็เราก็จะ นอนหลับพักผ่อนก็นอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า นะครับแล้วก็ ออกกำลังกายบ้างพอสมควรเท่าที่จะทำได้ นะฮะ
อืมค่ะก็ถือว่าปฏิบัติตาม
ช่วงสำหรับช่วงนั้นพอจะทำได้ก็คือเดินบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆไปเพราะว่ายังผ่าตัดมาเจ็บเจ็บอยู่นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพอจบจากช่วงผ่าตัดแล้วก็เข้ามาถึงช่วงที่ทุกคนกลัวนะคะคือการให้ยาเคมีบำบัดซึ่งตอนนั้นก็คือหกเดือนทีเดียวซึ่งอยากให้คุณลุงเล่าสักนิดนึงว่าประสบการณ์ที่ผ่านการให้ยาเคมีบำบัดมาซึ่งต้องยอมรับว่าทุกท่านคงจะจะกลัวแหละว่าเอ๊ะมันมีผลข้างเคียงเหมือนในละครหรือเปล่าคลื่นไส้อาเจียนผมร่วงอะไรหรือเปล่าคุณลุงลองแชร์ประสบการณ์ให้ได้ไหมคะว่าผ่านช่วงนั้นมาได้ยังไงค่ะแล้วก็ได้จนครบด้วยค่ะ
ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับคือไม่ทราบว่าเพราะอะไร ในความผมมีความโชคดีในความโชคร้ายที่ว่าเนี่ยนะฮะคิดว่าเป็นบุญกุศลหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ ผมไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นอย่างที่ว่านะฮะก็เลยผมก็ไม่ร่วง อ่อนเพลียก็ไม่อ่อนเพลียทานอาหารก็ทานได้ตามปกติดีมากนะมีอะไรก็อร่อยหมดยกเว้นผมก็จะเลือกทานอาหารบ้างว่า อาหารประเภทสัตว์ใหญ่สี่เท้าสัตว์ใหญ่บัวควายหมูอย่างนี้ผมไม่ทานผมทานแต่ ไก่เป็ด แล้วก็ปลา แล้วก็ผักนะฮะแล้วก็น้ำเย็นก็ไม่ดื่ม จะเป็นอย่างนี้ตลอดมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน
ต้องบอกว่าคนไข้ส่วนหนึ่งก็จะมีคำแนะนำหลายๆคำแนะนำเมื่อกี้เราเราทุกคนได้ฟังไปแล้วว่าจริงๆก็ทานได้ได้ทั้งหมดนะคะแต่นี้ต้องต้องถามพี่ตุ้ยละว่าก็จะมีอย่างคุณลุงอย่างเงี้ยเลือกทานบางประเภทอย่างเงี้ยพี่ตุ้ยเห็นว่าอย่างไรบ้างซึ่งซึ่งไม่ได้ไม่ได้ผิดนะคะเราถือว่าเรามี
ค่ะ
มาแชร์ความเห็นกัน
คือโดยปกติแล้วเวลาพยาบาลแนะนำเรื่องอาหารการกินของคนไข้นะคะ โดยส่วนใหญ่คนไข้จะมีความเชื่อบางอย่างอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขัดกับหลักความเชื่อของคนไข้ แต่เอาหลักความเชื่ออันนั้นมาอิงกับ เหตุผลนะคะ ว่าคนไข้โดยส่วนใหญ่แล้วในระยะที่ให้ยาเคมีบำบัดจำเป็นจะต้องได้รับโปรตีนสูงขึ้นนะคะ กว่าภาวะปกติเพื่อเอามาใช้ในการสร้างเม็ดเลือด
ครับ
ทีนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเผื่อเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์เราก็จะบอกว่าแนะนำกินได้หมด แต่อย่างของคุณลุงมีความเชื่อว่าสัตว์ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะคะ แต่คุณลุงก็ เสริมด้วยการกินเนื้อสัตว์จากสัตว์ประเภทอื่นๆ อย่างเช่นสัตว์เล็กๆ อย่างเช่นไก่กุ้งอาหารทะเลอะไรนี้คุณลุงทานหมด อย่างนี้เราก็จะไม่ได้ขัด แต่จริงๆข้อห้ามของเราไม่ได้ห้ามนะคะ สัตว์ใหญ่เราก็ทานได้ แต่ถ้าเผื่อคนไข้ทานแล้วไม่สบายใจ เราก็บอกว่าเลือกประเภทอาหารนะคะ ที่เราคิดว่าเหมาะสมและถ้าเราดูแล้วได้เพียงพอก็ไม่ขัดกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ห้ามทานได้หมดนะคะ
ขอบคุณครับ
ทีนี้พอรักษาด้วยยาเคมีบำบัดจบแล้วนะคะแล้วก็ในระหว่างคนไข้เวลาที่เราจะตรวจติดตามคนไข้โรคมะเร็งเนี่ยเราก็จะมีการนัดตรวจติดตามเรื่อยๆเพื่อประเมินว่าโรคมีการกลับเป็นซ้ำไหมโดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นระยะแพร่กระจายหรือระยะที่สี่เนี่ยเราก็อาจจะต้องนัดค่อนข้างถี่เพราะว่าเราก็ต้องต้องดูเสมอเลยว่าโรคเขากลับเป็นซ้ำไหมทีนี้คนหนึ่งก็ follow up ตรวจตรวจติดตามเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งก็คือสักประมาณช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหมคะเราสงสัยว่าเอ๊ะมันมีจุดเกิดใหม่ในปอดเนาะซึ่งตอนนั้นจริงๆก็ยังฝ้าๆยังไม่ยังไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้ว่ามันเป็นมะเร็งกลับเป็นซ้ำหรือเปล่าณตอนนั้นเนี่ย ก็มีการให้คำแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ก็ ก็ก็จะต้องกลับไปถามคุณลุงอีกว่านะตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจอย่างไรที่ ทำให้ผ่านจุดนั้นมาได้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่ตัดสินใจง่ายๆเนาะเพราะว่าตอนนี้เราได้รับข่าวร้ายอีกแล้วว่าเอ๊ะโรคเราจะกลับมาเป็นซ้ำหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าทางครอบครัวคุณลุงก็เพิ่งมีภรรยาที่เพิ่งเสียไปด้วยโรคมะเร็งอีกทีหนึ่งแล้วก็คำถามคือว่าคุณลุงมีความแนวคิดยังไงที่ก็ไม่ได้หายไปไหนก็เข้าสู่การรักษาตรวจติดตามตามปกติแล้วก็สุดท้ายได้ข่าวดีก็คือว่าไอ้ฝ้าที่เคยเจอในปอดนั่นแหละก็หายไปจนสุดท้ายก็คือไม่น่าจะใช่โรคมะเร็งแต่ว่าก็ต้องมีช่วงหนึ่งแหละที่ที่ได้รับข่าวร้ายตอนนั้นอีกแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
คือหลังจากรักษาไปคิดว่าสบายอกสบายใจดีแล้วนะครับก็รู้สึกว่ามาได้ทราบข่าวอีกรอบสุดท้ายว่า คุณหมอได้พบว่าใน มันมันในปอดก็เริ่มมีอาการอย่างอื่น เพิ่มเข้ามาหน่อยหนึ่งแล้วจะทำยังไงดี ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าผมได้เชื่อคุณหมอมาตั้งแต่แรก อย่างไรผมก็ยังคงเชื่อต่อไปอย่างนั้นก็เลย เอา คุณหมอก็แนะนำว่าเอาระยะนี้ก็ ขอดูอาการกันไปก่อนสักสี่เดือนสามเดือนไหมเราลองมาสแกนมาเอ็กซเรย์กันดูอีกสักรอบหนึ่งผมก็โอเคครับเป็นไปตามที่คุณหมอแนะนำกันแล้วกันครับเชื่อกันตามนั้นเพราะเราก็เชื่อมาตลอด แล้วก็บังเอิญโชคดีที่มา ครั้งหลังสุดผลสแกนออกมาก็ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่า โล่งใจแล้วหายแล้วดีแล้วหาย เราก็โอเคครับผมก็ถือว่าผมตัดสินใจถูกครับ
ค่ะก็ จะบอกว่าวันนี้ที่เราได้สัมภาษณ์กันเนี่ยเราจะได้ยินคำหนึ่งบอกว่าคุณลุงก็จะมีความโชคดีในโชคร้ายเสมอ ซึ่งอันนี้ก็คือจะบอกว่าเป็นเป็นคือในแง่ของความคิดหรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะเวลาเรามีความคิดที่มันเป็นบวกทุกทุกสถานการณ์มันพลิกเป็นสถานการณ์ที่ดีได้แล้วทำให้เราสู้ต่อได้เสมอซึ่งจริงๆถ้าไปดูทางครอบครัวคุณลุงมีคนไข้ป่วยมะเร็งมากกว่าหนึ่งคนถูกไหมคะซึ่งต้องใช้ความไม่ใช่ตัวคนเดียวตอนที่คุณลุงป่วยต้องดูแลภรรยาด้วยซึ่งป่วยด้วยซึ่งจะบอกว่าความคิดหรืออะไรต่างๆคือมันไม่สามารถผ่านมาได้ง่ายๆเลยถ้าไม่ได้มีความคิดที่ดีแล้วก็กำลังใจที่ดีนะคะ
ครับ
ค่ะ
คือคืออยากจะเรียนถามคุณลุงนิดนึงค่ะด้วยที่ว่าจาก ในครอบครัวคุณลุงนะคะต้องบอกว่ามีสมาชิกที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งนะคะหลายท่านเหมือนกันนะคะคุณลุงมีวิธีการยังไงนะคะที่เอาเป็นสร้างเสริมให้เป็นพลังบวกในการที่จะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ผู้ดูแลก็สำคัญนะคะไม่ทราบว่าคุณลุงมีพลังบวกจากตรงไหนบ้าง
คือ ลูกสาวผมนะฮะขออนุญาตนิดหนึ่งลูกสาวผมก็เป็นเมื่อตอนอายุ น่าจะประมาณสามสิบนะครับก็ยี่สิบปีมาประมาณยี่สิบปีมาแล้วก็เสียชีวิตไปมะเร็งเต้านม ซึ่งเขาก็หัวดื้ออยู่พอสมควรเขาเป็นสาวอยู่ก็นึกว่าจะรักษาหายเขาก็ไป ทีนี้อยู่ต่อมาอีกประมาณเมื่อปีหกสิบก็ภรรยาคู่ชีวิต อยู่มาด้วยกันก็ เป็นมะเร็งอีกมะเร็งปอดนะฮะ ก็ เป็นมะเร็งปอดก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลจุฬานี่แหละฮะเราเสร็จแล้วก็ ผมก็มาพบของผมเองที่นี่อีก ในช่วงที่ภรรยาผมกำลังเป็นปีหกสิบปีห้าเก้าค้นพบปีหกสิบก็มาเริ่มรักษา คีโมนะฮะทำคีโม แล้วของผม มาพบอีก ก็มาเริ่มผ่าตัดมิถุนาเพราะนั้นตอนนั้น ภรรยาก็ดูแลภรรยาก็ป่วยอยู่ผมก็ป่วยอยู่เป็นทั้งสองคน ผมก็ยังเจ็บแผลเจ็บอะไรต่ออะไรก็ต้องดูแลภรรยาด้วยนะครับ ทีนี้ ลูกชายก็ ซึ่งวันนี้ก็มาด้วยก็มาช่วยกันดูแลสองคนทั้งแม่ทั้งพ่อ ผมก็ ขอโทษนะ ก็เกิด เออ มันอะไรกันนักหนาจะเป็นกันทั้งหมดอย่างนี้ลูกลำบากคนเดียว นะครับ ก็เลย ก็เลย ใจแข็งสู้ ขณะตัวเองก็เจ็บป่วย ก็ดูแลภรรยาด้วย ช่วยกันสองคนในที่สุดภรรยาก็จากไปเมื่อตอน กุมภาหกหกหนึ่งเป็นได้ปีเดียว ส่วนผมก็บอกเอาถ้าเขาไปแล้วเราก็เหลือกับลูกสองคนลูกชายต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ ก็เลย โอเค ใจแข็งสู้มาจนทุกวันนี้
ค่ะ
แล้วจนปัจจุบันนี้วิธีการที่ผมหายมาผมคิดว่าผมหายนะครับ มาตรวจครั้งหลังสุดก็ไม่มีอะไรแล้วคุณหมอ คุณหมอจิรวัฒน์ ท่านก็บอกว่า ขอโทษท่านเอามือล้วงก้นไปท่านก็บอกว่าโอ้ยคุณลุงเรียบกริบเลยสบายแล้วหายแล้ว มาพบคุณหมอณัฐยาสุดท้ายก็บอกโอ้คุณลุงไอ้ที่พบปอดเป็นเป็นฝ้าก็หายแล้วไอ้ที่ตรวจที่ปอดปกติ ก็หายแล้วเป็นระยะเวลาห่างกันกับไอ้โรคไอ้ที่ลำไส้นี่นะฮะ สี่เดือน ห่างกันสี่เดือนที่ผ่าตัดสองอย่างเป็นต่อต่อกันเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่า ท้อใจเหมือนกันแต่ก็ต้องสู้ฮะ แล้วก็บังเอิญเป็นความโชคดีของผมเหมือนกันโชคโชคดีในความโชคร้ายอีกแล้วฮะ ที่ขอโทษผ่าตัดชั้นครั้งแรกที่ผ่าตัดลำไส้เนี่ย บังเอิญไม่ต้องเจาะกระเป๋าหน้าท้องเพราะว่าคุณหมอจิรวัฒน์บอกคุณลุงโชคดีนะ ที่ว่า ตัดเหนือมันตัดเหนือ รูทวารนิดนึงมา สิบกว่าเซนประมาณนั้น ตัดหัวตัดท้าย รักษา ตัดหัวตัดท้าย แล้วก็ ไม่มีแล้ว หายแล้วมันไม่ต้องตัดไม่ต้องผ่าท้องหน้าท้องทีนี้ก็ความโชคดีอีกร่างอีกเรื่องคือของคุณหมอณัฐยาก็ ที่ปอดก็เหมือนกันผมก็เขาบอกว่าตัดออกไปหนึ่งหนึ่ง หนึ่งกีบใช่ไหมฮะทางด้านขวา แล้วผมก็นี่นี่ความชื่นความความดีใจในตัวเองนะที่สามารถจะอยู่ต่อสู้ได้นี่ด้วยที่คุณหมอถามเมื่อกี้ เพราะว่าผมคุณหมอบอกตัดออกไปกีบหนึ่งขวาขวาล่าง แล้วผมก็ทุกวันก็อยู่โดยการทานอาหารครบหมู่ ออกกำลังกายถีบจักรยานสิบกิโลเมตรทุกวันช่วงหลังนี้นะฮะหลัง สิบกิโลเมตรประมาณนั้นมาถามคุณหมอณัฐยาบอกว่า ปอดผมเหลือห้ากีบเป็นไงมั่งครับคุณหมอบอกตอนนี้มันใหญ่กว่าหกกีบอีก ปอดปอดลมดีมากเขาว่างั้นฮะผมก็บอกนี่ผมถีบจักรยานทุกวันนะครับคุณหมอก็บอกเออเก่ง เก่งกว่าหมอหมอทำไม่ได้เลยวันนี้ นะครับอันนี้คือแรงใจที่ผมต่อสู้เพื่อชีวิตเพื่อให้มันอยู่รอดครับขอบคุณ
ค่ะค่ะก็จากตัวอย่างเคสของคุณลุงอะนะคะจะเห็นว่าสำคัญสุดคือความคิดของคนไข้ก่อนนะคะคือมีความคิดเป็นบวกที่คุณลุงมักจะพูดเสมอเลยค่ะว่าโชคดีบนความโชคร้ายเพราะฉะนั้นคุณลุงคิดบวกตลอดเวลาและถึงแม้ว่าประสบการณ์ของคุณลุงนะคะในครอบครัวจะมีคนป่วยเป็นมะเร็งหลายคนนะคะแต่คุณลุงก็ยึดหลักคือสู้ค่ะ เพราะแล้วก็มีพลังสนับสนุนจากลูกชายนะคะที่ดูแลคุณพ่อเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจต้องถือว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะทั้งตัวลูกชายนะคะแล้วก็คุณลุงด้วยทุกคนสู้เพื่อจะให้อยู่นะคะและแข็งแรงในการที่จะต้องดูแลตัวเองสุดท้ายนี้อยากจะขอให้คุณลุงช่วยฝากนิดนึงนะคะเป็นแนวคิดว่าถ้าผู้ป่วยนะคะที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างที่เรา หัวข้อในวันนี้ว่าทั้งป้องกันและรักษาได้ควรจะต้องปฏิบัติตัวหรือมีการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ
ครับขอบคุณครับ ประการแรกข้อที่หนึ่งนะครับก่อนที่เราจะรู้ว่าเราเป็นไม่เป็นนี่ ตรวจสอบสุขภาพร่างกายของเราไว้เสมอนะครับว่าเป็นไงของผมนี่ก็ก่อนจะทราบนี่ผมเคยไม่รู้ไม่ไม่ไม่ทราบว่าผมเป็นอะไรมาก่อนผมก็ตรวจสอบผมทุกวันตรงนู้นตรงนี้จับก็เจอตรงนี้ถึงได้มาหาหมอได้ แล้วก็หมั่นตรวจสอบดูแลสุขภาพแล้วยังต้องรับทานอาหารให้ดี ให้ถูกผมนี่เลิกเลิก เลิกทานอาหารที่เป็นปิ้งย่างซึ่ง เขาบอกว่าตัวปิ้งย่างนี่เป็นตัวมีสารให้ก่อเกิดมะเร็งไอ้ตัวดำๆที่เป็นปิ้งเป็นย่างทั้งหลายแหล่แต่ทอดยังทานบ้างนะครับแล้วนอกนั้นก็ทานเนื้อสัตว์เล็กที่ว่าให้ฟังนั้นนะฮะก็เป็นประเภทนี้เลิกดื่มเหล้าเลิกสูบบุหรี่ เราออกกำลังกายที่ว่าถีบจักรยานทุกวันจน จนปัจจุบันก่อนหน้านั้นก็ถีบอยู่แต่ทีนี้พอเป็นมะเร็งมาผ่าตัดอะไรก็หยุดไปพักหนึ่ง เมื่อจบออกมาแล้วก็หนักขึ้นสิบกิโลเมตรต่อวันทุกวันตอนนี้นะครับ แล้วก็ขอเตือนทุกๆท่านที่คิดว่า มะเร็งนี้ ถ้าเรารักษาตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีมันก็คงจะเข้าหาเราได้ยากอย่างที่คุณหมอก็พูดไว้เมื่อสักครู่ว่าดูแลตัวเองดีแล้วนะครับผมก็พยายามเหมือนผมก็เหมือนข้อหนึ่งที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณของคนไข้นะคะ คุณสงบผูกจีน ตอนนี้ ทุกคนทายถูกไหมคะว่าคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้ว อาจารย์นุสราทายถูกไหมคะ
หนุ่มเยอะเลย
ค่ะคุณลุงเฉลยได้ไหมคะ
เฉลยเลยค่ะ
เอาเดี๋ยวก่อนขอขอทางคุณหมอสองท่านอีกท่านทั้งสองท่านที่ผมเท่าไหร่ครับ
หกสิบครับ
หกสิบเหมือนกันค่ะ
หกสิบเหมือนกันเหรอโอ้โหดูถูกจัง ตอนนี้ผมอีกสามปีแปดสิบครับ ตอนนี้เจ็ดสิบเจ็ดปี นะครับก็อย่างนี้ละครับทำจิตใจให้ผ่องใสอย่างนี้ก็สนุกสนานไปวันวันหนึ่งก็ขอให้เป็นอย่างนี้ทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอปิด
ครับ
ขอบคุณนะคะคุณลุงค่ะค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนายผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สืบพงษ์ธนสารวิมลนะครับหัวหน้าหน่วยมะเร็งวิทยา
ค่ะ
มอบของที่ระลึกให้กับผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ ครับก็ขอเสียงตบมือให้กับ ผู้ วิทยากรทุกท่านอีกนะครับก็ขอบพระคุณอาจารย์ณัฏยาคุณปัทมาและผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทุกคนครับนอกจากวันนี้นะครับเราจะได้ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญแล้วเรายังได้ประสบการณ์จากผู้ที่รับการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่กันด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้เราได้รับความรู้อย่างมากมาย เกี่ยวกับการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่จากผู้เชี่ยวชาญจากสหสาขานะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ ถ้าเราตรวจเจอตั้งแต่มันยังเป็นติ่งเนื้อหรือเป็นเพียงแค่ระยะเริ่มต้นนะคะ การรักษามีโอกาสหายขาดค่อนข้างมาก เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเสวนามะเร็งลำไส้ใหญ่ใส่ใจป้องกันรักษาได้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมรับฟังทุกท่าน และสุดท้ายนี้ขอความร่วมมือจากผู้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้นะคะ เพื่อกรอกแบบสอบถามประเมิน ความพึงพอใจแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะสำหรับการจัดงานในครั้งต่อไปค่ะ
ครับและรบกวนทุกท่านนะครับใส่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะครับในแบบประเมินเพื่อที่เราจะได้จัดส่งของที่ระลึกไว้ให้ให้กับทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนการจัดโครงการในครั้งนี้ได้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคมะเร็งครบวงจร
และบริษัทแอมเจนประเทศไทยจำกัดค่ะ
ครับในนามตัวแทนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับขอขอบพระคุณอาจารย์วิทยากรทุกคนทีมงานและผู้เข้าร่วมเสวนาในห้องทั้งในห้องประชุมและทาง Facebook ทุกคนนะครับที่ทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นพวกเราทั้งสองคนขอปิดงานเสวนาโครงการมะเร็งลำไส้ใหญ่ใส่ใจป้องกันรักษาได้ขอบพระคุณครับ